ในส่วนของพื้นที่รอบบ่อนะครับ เราจะลอกลงออกก่อนนะครับ โดยประมาณสัก สอง เมตร เราจะเอาหน้าดินพับไว้ข้างๆนะครับ เอาไว้เป็นพื้นที่ปลูก ผักสวนครัวก็ได้ ปลูกต้นไม้ก็ได้รอบๆบ่อนะครับ เป็นหน้าดินนะครับ ส่วนตรงนั้นนะครับ ตัวนี้จะสามารถที่จะปลูกอะไรก็สวยนะครับ ปลูกอะไรก็ได้นะครับ สังเกตได้เลยว่านะครับ พื้นที่บ่อ สองพันห้าร้อย ของหลวงที่ขุดให้นะครับ เขาจะขุดดินในส่วนของหน้าดินเอาไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ขุดดินเหนียวไว้ข้างบน ก็ทำให้พื้นที่รอบบ่อตรงนั้นนะครับ ปลูกอะไรไม่ค่อยได้นะครับ ก็จะเป็นโล้นๆอยู่ อันนี้คือข้อเสียของการไม่สลับหน้าดินในส่วนของพื้นที่ การ เป็นคันคูของสระนะครับ ทำให้เราปลูกอะไรไม่ค่อยได้นะครับ จากที่ว่าเรามีน้ำติดมีน้ำแล้วเราปลูกอะไรข้างๆบ่อเนี่ยจะสวย สุดท้ายมันก็ไม่เกิดนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้สลับหน้าดิน การขุดบ่อหนึ่งไร่นะครับ ก็จะมีต้นทุนหลักๆเลยนะครับ เครื่องจักรเพิ่มเติมแน่นอนนะครับ ก็จะมีรถบรรทุกสามคัน รถไถหนึ่งคัน บุก คนงานเพิ่มขึ้นอีกประมาณสี่คน นะครับ ต้นทุนเพิ่มขึ้นทุกอย่างเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะ ส่งผลในเรื่องของราคางานที่สูงขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าไร่เนี่ยไม่สามารถที่จะวัดมูลค่าของงานได้นะครับ ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีพี่ๆชาวโคกหนองนาโมเดลทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะพาพี่ๆมารับชมงานขุดโคกหนองนานะครับ บ่อน้ำหนึ่งไร่นะครับ หน้างานตรงนี้อยู่ที่อำเภอพะยุจังหวัดศรีสะเกษ พื้นที่ที่ทำการขุด โคกหนองนาตรงนี้อยู่ที่สิบไร่นะครับ วันนี้ก็จะมาแจ้งรายละเอียดนะครับ วิธีการขุดบ่อต่างๆ แล้วก็รายละเอียดของงานตรงนี้นะครับ ว่าการขุดบ่อหนึ่งไร่เนี่ยเราต้องมีวิธีการทำงานยังไงกันบ้างนะครับ บ่อน้ำหนึ่งไร่ตรงนี้นะครับ มีขนาดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรนะครับ หรือเขาเรียกว่าสี่ อ่า ขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ นะครับ แล้วก็มีความลึกอยู่ที่ หกถึงเจ็ด เมตรนะครับ เราก็คูณลงไปนะครับ หนึ่งพันหกร้อย คูณ หก นะครับ ทีนี้เราก็มาลบในส่วนของพื้นที่เบิร์มชานนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นวิธีการคำนวณมวลดินนะครับ แล้วก็สามารถที่จะคำนวณเป็นตารางเมตรออกมาได้เมื่อเราขุดเสร็จนะครับ ว่าบ่อน้ำตรงนี้เราสามารถที่จะเก็บน้ำได้กี่ตารางเมตร และสามารถเก็บน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปีหรือไม่ นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะ เก็บไว้คำนวณได้นะครับ ว่าเราเก็บน้ำได้เท่าไหร่นะครับ ต้องใช้รดน้ำแต่ละปีเท่าไหร่นะครับ เพราะอัตราน้ำฝนเนี่ยนะครับ ตกมาในพื้นที่เฉลี่ยหนึ่งไร่เนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง อ่า สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรนะครับ ที่ตกมาจากฟ้านะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นน้ำที่ออกจากใต้ดินนะครับ การขุดบ่อน้ำหนึ่งไร่เนี่ยนะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับหนึ่งเลยครับ ก็จะเป็นขุดเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ทรงสี่เหลี่ยมหรือว่าทรงอ้วนๆนะครับ ใหญ่ๆ ตัวนี้ต้องใช้รถบรรทุกนะครับนะครับ รถบรรทุกหกล้อตัวนี้นะครับ ทอยดิน เพราะว่าดินแกนกลางตรงนี้นะครับ ต้องอ่าต้องทอยแกนออกไปนะครับ เพื่อจะเอาไปถมที่นะครับ ตามเจ้าของที่ต้องการนะครับ เพื่อจะเสริมระดับพื้นที่ให้สูงขึ้น บ่อน้ำหนึ่งไร่เนี่ย ถ้าเราขุดกองไว้ข้างๆบ่อเนี่ย ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ใหญ่มากๆนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นพื้นที่ที่อ่าเป็นพื้นที่ติดบ่อที่ใหญ่เกินไปนะครับ แต่งานตรงนี้เจ้าของที่ต้องการที่จะปลูกป่าไม้นะครับ ในพื้นที่สิบไร่นะครับ ก็เลยต้องทอยดินขุดดินแกนกลางตรงนี้นะครับ ใส่รถบรรทุกไปเสริมระดับความสูงในพื้นที่สิบไร่นะครับ เพื่อจะกันน้ำท่วมนะครับทำให้พื้นที่เนี่ยสามารถที่จะปลูกต้นไม้ยืนต้นได้ดีนะครับ เพราะว่าต้นไม้ยืนต้นเนี่ยจะชอบในส่วนของดินเหนียว เพราะว่าดินเหนียวเนี่ยจะทำให้รากของต้นไม้ยืนต้นเนี่ยยึดเหนียวได้ดีนะครับ จะไม่ล้มง่าย สังเกตได้เลยว่านะครับ ตอนอ่าฤดูเกี่ยวข้าวนะครับ ต้นไม้ชอบล้มนะครับ ในพื้นที่ดินทรายนะฮะ เวลาเราเกี่ยวข้าวหรือว่าเกี่ยวข้าวเสร็จเนี่ยนะครับ ตอนที่น้ำยังขังอยู่ในพื้นที่ดินทรายเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ยล้มได้นะฮะ หรือว่าเจอลมพัดเนี่ยก็จะล้มได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นต้นไม้ยืนต้นนะครับ ระดับสูงก็จะชอบดินเหนียวเป็นพิเศษนะครับ การขุดบ่อหนึ่งไร่นะครับ ก็จะมีต้นทุนหลักๆเลยนะครับ เครื่องจักรเพิ่มเติมแน่นอนนะครับ ก็จะมีรถบรรทุกสามคัน รถไถหนึ่งคัน บวกคนงานเพิ่มขึ้นอีกประมาณสี่คนนะครับ ต้นทุนเพิ่มขึ้นทุกอย่างเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะส่งผลในเรื่องของราคางานที่สูงขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าไร่เนี่ยไม่สามารถที่จะวัดมูลค่าของงานได้นะครับ บางท่านบอกว่าพื้นที่สามไร่นะครับทำไมขุดถึงแสนนะครับ แสนกว่าอะไรเงี้ย บางแปลงทำไมถึงขุดได้แค่สี่ห้าหกเจ็ดหมื่นนะครับอ่ะเนี่ยแหละครับก็คือปัจจัยสำคัญที่สุดนะครับ คือปริมาณงานความยากง่ายของงานนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ ปริมาณงานถือว่าขุดเยอะนะครับ ขุดบ่อหนึ่งไร่เนี่ยก็ถือว่าต้องใช้เวลาอย่างน้อยสัก สี่ถึงห้า วันนะครับ แล้วก็ต้องทอยมวลดินตรงนี้ไปถมที่ แล้วก็ต้องใช้รถเกรดอัดบดอีกนะครับ ตัวนี้เป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้น แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือชั้นหินนะครับ พี่สังเกตได้เลยว่านะครับ ตรงนี้จะเป็นชั้นดินหินดานนะครับ ชั้นดินหินดานตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นชั้นดินที่ขุดยากนะครับ ต่างจากดินทรายนะครับ ตัวนี้ก็จะส่งผลในเรื่องของราคางานด้วยนะครับ ทำให้ราคางานเนี่ยสูงขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับ ฟังเสียงการขุดนะครับของรถขุดของเรานะครับ ก็จะได้ยินเสียง การกระทบกับ หินนะครับ หินดินดานนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น งานที่ยากขึ้นนะครับกว่าเดิมทำให้มูลค่างานนี้สูงขึ้นแน่นอนนะครับ เนี่ยนะฮะก็ต้องใช้วิธีการ แซะทีละนิดนะครับ เราไม่สามารถที่จะจ้วงครั้งเดียวได้หนึ่งเต็มบุ้งกีนะครับ ค่อยๆแกะทีละนิดทีละนิดออกมานะครับ เนี่ยนะครับ การขุดบ่อน้ำหนึ่งไร่นะครับ ในส่วนของพื้นที่รอบบ่อนะครับ เราจะลอกลงออกก่อนนะครับ โดยประมาณสักสองเมตร เราจะเอาหน้าดินพับไว้ข้างๆนะครับ เอาไว้เป็นพื้นที่ปลูก ผักสวนครัวก็ได้ปลูกต้นไม้ก็ได้รอบๆบ่อนะครับ เป็นหน้าดินนะครับ ส่วนตรงนั้นนะครับ ตัวนี้จะสามารถที่จะปลูกอะไรก็สวยนะครับ ปลูกอะไรก็ได้นะครับ สังเกตได้เลยว่านะครับ พื้นที่บ่อ สองพันห้าร้อย ของหลวงที่ขุดให้นะครับ เขาจะขุดดินในส่วนของหน้าดินเอาไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ขุดดินเหนียวไว้ข้างบน ก็ทำให้พื้นที่รอบบ่อตรงนั้นนะครับ ปลูกอะไรไม่ค่อยได้นะครับ ก็จะเป็นโล้นๆอยู่ อันนี้คือข้อเสียของการไม่สลับหน้าดินในส่วนของพื้นที่ การ เป็นคันคูของสระนะครับทำให้เราปลูกอะไรไม่ค่อยได้นะครับ จากที่ว่าเรามีน้ำติดมีน้ำแล้วเราปลูกอะไรข้างๆบ่อเนี่ยจะสวย สุดท้ายมันก็ไม่เกิดนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้สลับหน้าดิน นะครับ ในส่วนของพื้นที่ดินเหนียวที่เราขุดตรงนี้เราไปเสริมระดับพื้นที่ให้สูงขึ้นนะครับ ในพื้นที่ของสิบไร่นะครับ ตัวนี้ก็ สามารถที่จะตรงนี้จะปลูกเกี่ยวกับต้นไม้ยืนต้นดีเนาะแต่ในส่วนของดินทรายเนี่ยจะปลูกเกี่ยวกับผักสวนครัวได้ดีนะครับ อันนี้เราก็ต้อง บำรุงดินนะครับ แยกของประเภทของพืชด้วยนะครับ อย่างดินเหนียวตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเอาไปห่มดินนะครับ เอาฟางห่มดินสร้างจุลินทรีย์แพลงก์ตอนต่างๆเนาะนะครับ ใน ให้ ดินก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะปลูกอะไรลงไปนะครับ ก็ต้องดูแลนะครับ เนี่ยนะฮะของรถขุด ของทีมงานของเรานะครับ ก็จะมาอัปเดตคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวตอนเสร็จงานยังไงผมก็จะมาอัปเดตหน้างานให้พี่ๆได้รับชมนะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ เนี่ยนะครับ การขุดบ่อน้ำหนึ่งไร่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมเนาะนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ มีความสุขในทุกๆวันนะครับ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะครับ สำหรับวันนี้ทีมงานของเราขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ